เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น กิจกรรมเปลี่ยนชีวิตที่มีผู้สนใจนับพัน อยากมาร่วมเปลี่ยนชีวิตไปกับหนังสือ Atomic Habbits อยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น อยากมีทรัพย์สินเงินทองที่มากขึ้น หรืออยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิม ทุกสิ่งที่ปรารถนา กลยุทธ์ในเล่มนี้ช่วยคุณได้ Atomic Habbits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น หนังสือที่จะช่วยแนะนำวิธีพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนนิสัยเล็กๆเพียงวันละ 1% อย่างเป็นขั้นเป็นตอน ให้คุณทำสิ่งที่ตั้งใจให้สำเร็จ มีนิสัยที่ดีขึ้นตลอดชีวิต ไม่ใช่ดีขึ้นแค่ชั่วคราว เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น คุณสมพล หนุ่มไอทีผู้มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร ไม่มั่นใจเมื่อต้องพูดในที่สาธารณะ และหลังจากได้รับคำแนะนำแบบ Exclusive กับคุณหนิงสรัยฉัตร คุณสมพลได้มีการนำไปปรับใช้กับตัวเองอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ
จริงๆพอหลังจากคุยกับคุณหนิงแล้วก็แบบเฮ้ยพอเราลองมาเปลี่ยน เสียงตอบรับทุกอย่างมันดีขึ้นครับเทคนิคหนึ่งที่คุณหนิงแนะนำมาก็คือสิ่งที่เราจะพูดนะครับเราควรจะต้องมั่นใจก่อนว่าไอ้งานที่เรากำลังทำหรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องมั่นใจก่อนเราถึงจะสื่อสารออกไปเขาน่าจะอยากรู้อะไรเขาน่าจะอยากได้ยินอะไรแล้วเราก็ทำการบ้านตรงนั้นเพิ่มเติมขึ้นไปก่อนที่เราจะเข้าไปประชุมกับเขามันได้ผลมันทำให้แบบพอเขาถามกลับมาแล้วเราตอบได้เนี่ยหนึ่งเลยคือเราก็ดูว่าเฮ้ยเรามั่นใจนะเราทำออกมาแล้วมันดีในระดับหนึ่งเราตอบคำถามของเขาได้ คนฟังเองเขาก็รู้สึกว่าเออ ใช่มันมีหลักการมันมีเหตุผลถามว่าเรามั่นใจหรือยังที่เราจะไปคุยกับคนเยอะๆถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจกว่าเมื่อก่อน อันนี้ชัวร์
นอกจากนี้ คุณสมพลยังได้บอกกับเราว่า หนังสือ Atomic Habbits ที่ได้รับไป เป็นหนังสือที่ดีมาก มีเทคนิคการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้กว่าที่เป็นจริงๆ
มันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือคุณอ่านจบอยู่แล้วคุณจะได้อะไรจากในนี้เยอะอยู่แล้วแต่คนที่ไม่ชอบอ่านอย่างน้อยๆขอแค่หนึ่งบทแรกคุณจะได้แกปคุณจะได้ไอเดียว่าคุณควรจะปรับปรุงอะไรคุณควรจะเริ่มจากอะไรส่วนบทต่อไปเนี่ยถ้าคุณชอบลองไปอ่านในดีเทลว่าทั้ง4กฎทั้ง4ข้อเนี่ยมันจะตอบอะไรคุณบ้างกฎมีอยู่แค่4ข้อเองครับทำให้เห็นชัดทำให้น่าดึงดูดทำให้ง่ายทำให้พึงพอใจ4ข้อ4ข้อเล็กๆแค่นี้เปลี่ยนคุณได้ในช่วงเวลาไม่นานอย่างเช่นลิศตั้งใจว่าเช้านี้ลิศอยากจะคุยกับใครก็ได้สักคนหนึ่งสิ่งแรกๆที่เอามาใช้จากหนังสือเลยคือ กฎ2นาที2นาทีนี้เอามาใช้บ่อยที่สุดแล้ววันนี้เช้านี้2นาทีนี้เดินไปคุยแล้วใครก็ได้ที่ไม่เคยคุยเลยเข้าไปคุย2นาที เข้าไปคุยหลังๆเปลี่ยนเป็น5นาที หลังๆเปลี่ยนไปเลย5นาทีเอาเลยวันนี้ ไม่ได้แค่กับคนในออฟฟิศด้วยนะครับบางทีเสาร์อาทิตย์เนี่ยอย่างตอนเช้าไปวิ่งเนี่ย พอเราวิ่งเสร็จปุ๊บเจอใครก็ได้ยิ้มทักทายคุยกับเขาวันนี้พี่เป็นไงครับวิ่งได้กี่โลวิ่งได้กี่รอบ แค่นี้ครับตอนนี้แบบทีมวิ่งใหญ่มากขอบคุณจริงๆครับขอบคุณ ซีเอ็ด ที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอย่างน้อยทำให้ลิศคนหนึ่งแหละเปลี่ยนตัวเองในทางที่ดีขอบคุณครับ
เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น